ไปดูข่าวในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันบ้างนะคะโดยผู้สื่อข่าวของเราคุณนิราชและคุณนันทพลทิพย์ศรีค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดโครงการการเร่งรัดผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เสี่ยงค่ะวันนี้ที่โดมอเนกประสงค์เทศบาลตำบลเกล็ดแก้วอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนายอามินมะยูโซะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการการเร่งรัดผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวเพื่อควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เสี่ยงจังหวัดชลบุรีภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยมีดร.สถิระเผือกประพันธ์สสเขต10จังหวัดชลบุรีนายพงษ์ธสิทธิ์ปิจนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์นายอนุศักดิ์พิริยะอมรนายอำเภอสัตหีบนายสมบัติแก้วปทุมนายกเทศมนตรีตำบลเกล็ดแก้วผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนประชาชนเข้าร่วมในพิธีและในโอกาสเดียวกันนี้ยังมอบข้าวสารกว่า 2,000 ถุงให้กับประชาชนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจประธานในพิธีกล่าวว่าโครงการบริการทำหมันสุนัขแมวฟรีในพื้นที่อำเภอสัตหีบที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ช่วยขับเคลื่อนให้เกิดโครงการดีๆและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนตลอดมาโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาประชากรสุนัขและแมวที่ไร้ที่พึ่งซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยของประชาชนและสวัสดิภาพของสัตว์มาโดยตลอดปัญหานี้ทวีความรุนแรงขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นจังหวัดที่มีรายงานการพบโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ต่อเนื่องทุกปีมีพื้นที่ติดกับกรุงเทพมหานครจึงเป็นพื้นที่เหมาะแก่การสร้างแหล่งชุมชนพักอาศัยมีสัตว์เลี้ยงของประชาชนสุนัขและแมวจรจัดเพิ่มมากขึ้นการควบคุมประชากรสัตว์เหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพจึงเป็นมาตรการสำคัญในการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นโรคร้ายแรงที่สามารถติดต่อสู่คนได้ด้วยเหตุนี้กรมปศุสัตว์จึงได้นำนโยบายของท่านรัฐมนตรีมาสู่การปฏิบัติโดยได้จัดกิจกรรมผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนในโอกาสเดียวกันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่อ่างเก็บน้ำภูติอนันต์ สนามกอล์ฟพลูตาหลวง เพื่อผลักดันโครงการแก้มลิง และจัดทำสวนสาธารณะพร้อมลู่วิ่งโดยรอบสนามกอล์ฟเป็นโครงการเพื่อประโยชน์ของประชาชน นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน